สวัสดีค่ะทุกๆคน ป้า Myra ค่ะ Myra ชีวิตในอเมริกา
Where do I park?
Over there, next to that. Any place.
Any place? Back up to that black car? Okay.
ตอนนี้ป้า Myra อยู่ที่หน้าบ้านคุณซุปตาค่ะ คุณซุปตาเป็นใคร เดี๋ยวเราไปรู้จักกับเธอเลยค่ะ โรงแรม Harmony Inn ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจของเธอค่ะ ส่วนบ้านพักของเธอก็อยู่บริเวณเดียวกันกับโรงแรมค่ะ เดี๋ยวตามป้า Myra เข้าไปดูกันเลยนะคะ นี่คือบ้านของเธอค่ะ แต่ว่าเงียบจังเลย เดี๋ยวป้า Myra จะลองไปดูที่สระว่ายน้ำ เธออยู่ที่นี่จริงๆด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณซุปตาหรือคุณเปียก เธอเป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรม และร้านจิวเวลรี่ หลายแห่งในเมืองพัทยาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุรัตน์เพิ่มสิริวัลลภนะคะ ชื่อเล่นเปียกค่ะ เป็นเพื่อนของคุณ Myra เป็นคนจังหวัดอุดรด้วยกันค่ะ มาอยู่พัทยานี่ก็ประมาณ 40 ปีแล้ว ก็พอมาก็ เริ่มทำธุรกิจ ก็มีธุรกิจจิวเวลรี่ แล้วก็อพาร์ตเมนต์โรงแรมค่ะ แล้วก็มีตึกแถวอะไรให้เช่าในเขตเมืองพัทยานะคะ <laughs> ไอ้ที่ฉายาที่คุณ Myra เขาชอบเรียกซุปตาเนี่ยไม่จริงนะคะ คุณ Myra เขาแบบ เขาเรียกเอง แต่ว่าความจริงไม่ใช่เลยค่ะ <laughs> เป็นแค่ คุณเปียกคนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นค่ะ <laughs> ตอนนี้สถานการณ์โควิดในพัทยาอำเภอบางละมุงเนี่ยมีผู้ติดเชื้อ รวมแล้วณวันนี้นะคะ ประมาณ 2,180 คนค่ะ ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยธุรกิจทุกอย่างชะงักหมด ส่วนตัวเนี่ยทำแบบธุรกิจร้านจิวเวลรี่นี่ก็ปิดตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้ว แล้วก็ อพาร์ตเมนต์ ผู้เช่าก็ย้ายกลับหมดเลย ย้ายออกหมดเลย โรงแรมก็ปิด ร้านอาหารก็ปิด ร้านนวดก็ปิด แต่เราเนี่ยยังมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบพนักงาน เรายังคงเลี้ยงเขาไว้แต่
ค่ะ
เราก็จ่ายเงินเดือนให้เขา ครึ่งหนึ่งของเงินเดือนปกติ ตอนนี้ก็ได้แต่หวังว่า สถานการณ์โควิด จะดีขึ้น คิดว่าน่าจะไม่เกินปลายปีนี้ค่ะ ทุกอย่างคงจะเข้าสู่ภาวะปกติ ก็ มาอยู่พัทยานี่ก็รู้จักกับคุณ Myra มา 20 กว่าปีแล้วค่ะ ก็เป็นคนบ้านเดียวกันก็เลยจะสนิทกันเป็นพิเศษค่ะ ก่อนคุณ Myra กลับอเมริกาเนี่ยเราจะมาอัปเดตสถานการณ์อีกรอบนึงนะคะ
คุณซุปตาเป็นคนสวยและจิตใจดี เธอเป็นที่รักของเพื่อนๆค่ะ ทุกครั้งที่ป้า Myra กลับมาเมืองไทย เธอจะชวนมาทานข้าวที่บ้าน แล้วก็ได้ชวนเพื่อนคนอื่นๆ มาทานด้วยกันค่ะ ถ้าเป็นวันสำคัญอย่างเช่นวันเกิด เธอก็จะจัดปาร์ตี้ เพื่อนๆก็จะมาร่วมงานโดยการแต่งชุดสวยๆ มาเฮฮาปาร์ตี้กัน อย่างสนุกสนานค่ะ ได้เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ เราจะมาดูกันว่าคุณซุปตามีอะไรเลี้ยงเพื่อนๆบ้าง
หนึ่ง ข้าวเหนียวนึ่งถั่วเหลืองนะคะ กินแล้วจะโชคดีค่ะ เป็นความเชื่ออย่างหนึ่ง ซุปไก่กิมจินะคะ
มีปลาทู คุณเปรมฤดีหรือคุณต๋อยเธอเป็นเจ้าของร้านซีฟู้ดที่ใหญ่ที่สุดในพัทยาค่ะ ตั้งอยู่บริเวณ Walking Street ถ้าใครมาพัทยาแวะมาอุดหนุนพี่เขาได้นะคะ พี่ต๋อยเป็นพี่สาวที่ดีของน้องๆ เป็นคนที่น่ารักที่สุด เธอยังเป็น นายกสมาคมชาวอีสานเมืองพัทยาด้วยนะคะ อาหารอร่อยๆ ก็จากร้านHarmony Kitchen ของคุณเปียกค่ะ
วันนี้ต้มไก่ใส่กิมจิที่ดองเอง มีรสชาติเหมือนแกงส้มเลยค่ะ
ไม่ได้เจอกันนาน ได้โอกาสเมาส์กระจายค่ะ ทุกๆคน โสดค่ะ สาวโสดค่ะ
ซุปกับข้าวเหนียวนะคะ แซ่บอร่อยมาก
คุณซุปตาคนสวย ซึ่งทุกๆคนได้รู้จักกับเธอแล้วนะคะ
คุณศรีวิภาค่ะ เป็นประธานชุมชนพะเนียดช้าง
คุณศรีเธอมีอพาร์ตเมนต์หลายแห่งมากค่ะ ในบริเวณพัทยากลาง ส่วนพี่ต๋อยเธอบอกว่า ตอนนี้เป็นโสด แม่ม่ายป้ายแดง เสียดายน้องเรียมกะ คุณก่อยไม่มา
เวลาเราเดินกันบนเขาเนี่ย 3 คนเจอคุณก่อยเนี่ย เขาไม่กล้าเดินด้วยเลย
เว้นระยะห่างเลยใช่ไหม <laughs> ทานข้าวเสร็จ สาวๆก็มาออกสเต็ปกันค่ะ ไลน์แดนซ์ <laughs>
หันหน้ามาหน่อ นะคะ TikTok นะคะ
ก่อนจะแยกย้ายกันกลับ ก็ถ่ายรูปร่วมกันค่ะ พวกเราเป็นเพื่อนเก่าแก่ที่คบกันมานาน แล้วก็มีความสุขที่ได้เจอกันได้พูดคุยกัน สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ action ถ่ายรูปกันคนละภาพสองภาพค่ะ ทุกๆคน <laughs> สำหรับคลิปนี้ป้า Myra ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิป เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ